ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ทดสอบ เอ่อไฟ แบบ อาสานะครับ มีสี่เสียง แกะแกะใส่น็อตตรงนี้นะครับสองตัวใช้น็อตเอ้ย แกะใส่น็อตว่าแกะใส่ถ่าน เป็นถ่าน เอ เอ นะครับสองก้อน นะครับ แกะน็อตสองตัว นะครับ ที่มุมเนี้ย แล้วก็เปิดมาใส่ถ่านสองก้อนนะครับ ถ่านชาร์จถ่านอะไรก็ได้นะครับ ดูนะครับปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สอง สาม แล้วก็นี้ ก็เหมาะกับติดจักรยานนะครับ หรือติดพวกมอเตอร์ไซค์ก็ได้ ก็จะมีแคมรัดตรงนี้ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ รัดประมาณท่อหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งก็น่าจะได้อยู่ นะครับ ติดพวกมอเตอร์ไซค์ จักรยาน จิตอาสานะครับ เวลามีเหตุฉุกเฉินนะครับ เราจะได้ ให้สัญญาณไฟ นะครับนะครับ